สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาแจกสูตรวิธีการหมักหมูกะทะนะคะ นอกจากจะมีน้ำจิ้มที่อร่อยแล้ว ก็จะต้องมีสูตรหมักหมูที่จะทำให้เนื้อหมูนุ่มและมีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ วันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรและจะทำยังไงบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบก็คือเป็นหมู3ชั้นสไลด์ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็คือแพ็คละ 250 กรัมค่ะ 2 แพ็คก็คือรวมกันแล้วก็จะได้อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ตรงนี้ก็คือหมูสันนอกสไลด์แบบบางๆ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาจากซูเปอร์แล้ว ก็ไม่ต้องเสียเวลามาสไลด์เองค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อหมูทั้ง2ส่วนนะคะ ลงใส่ในภาชนะพร้อมที่จะหมักกันค่ะ มาเริ่มหมักกันเลยค่ะ อย่างแรกที่ใส่ลงไปก็คือซอสหอย แต่วันนี้อัตราส่วนทั้งหมดนะคะ แอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเพื่อนๆก็ไปหาดูหาจดกันได้ค่ะ และต่อไปค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำมันงาค่ะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสรสหมู แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็งาขาว งาขาวก็จะใส่ตามใจชอบของเราชอบมากชอบน้อย อันนี้ก็แล้วแต่เราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตรงนี้แอดมินจะใช้มือในการขยำนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงมือ อาจใช้มือเปล่าๆก็ให้ล้างมือก่อนที่จะทำอาหารทุกชนิดค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าต่อค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน และวัตถุดิบสุดท้ายที่ใส่ในตอนท้ายนะคะ ก็คือไข่ไก่ วันนี้บอลในปริมาณอยู่ที่ 500 กรัมนะคะ ใส่ไข่ไก่แค่ลูกเดียวก็พอค่ะ ใส่ไป1ฟอง และขั้นตอนนี้ค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าต่อค่ะ สูตรหมูหมักหมูกะทะนะคะ เพื่อนๆจะต้องนำไปหมักก่อนในตู้เย็นอยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ มันถึงจะเข้าเครื่องเข้าเนื้อค่ะ แล้วก็จะนำมาย่างได้ค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคลุกเคล้าแล้ว แล้วก็นำมาย่างเลย ตรงนี้ก็ยังไม่เข้าเครื่องนะคะ หมูก็จะไม่มีความนุ่ม แล้วก็จะไม่ค่อยมีความอร่อยค่ะ แนะนำให้ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำสูตรหมักหมูกะทะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ และก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ